ค่ะกลับเข้ามานะคะเมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวถามบิ๊กป้อมถามคุณสุริยะคุณสุริยะไม่ตอบถามคุณสมศักดิ์คุณสมศักดิ์ไม่มาถามบิ๊กป้อมบอกเขาไปแล้วเขามาลาเรียบร้อยแล้วไปก็ไปเลย who cares เพราะเดี๋ยววันนี้จะมีอีก2คนมาสมัครเป็นสมาชิกใหม่นะคะ
ครับ
เมื่อวานนี้ค่ะคุณพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐค่ะพูดถึงกรณีนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจและนายสมศักดิ์เทพสุทินลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐเพื่อไปสังกัดพรรคเพื่อไทยนะคะบิ๊กป้อมบอกว่ามาลากันแล้ว มาลากันแล้วไม่กระทบพรรคด้วยส่วนถามว่ายื้อไหมคะบิ๊กป้อมคงอยากร้องเพลงอ่ะยื้อก็เหมือนเราจะยิ่งเหนื่อย <laughs> ตำแหน่งไม่ช่วยอะไรไม่ยื้อสิทำไงได้เขาอยากไปจะยื้อไว้ทำไมอ่ะยื้อไว้หรือไม่ขอให้สื่อคิดดูกันแล้วกันอย่างผมเองอยากอยู่ที่นี่ผมก็ยังอยู่เลยก็ไม่เห็นต้องให้ใครมาคิดแทนผมเลย อันนี้บิ๊กป้อมพูดดีนะ คงด่าไม่ใช่คงพูดถึงคุณสมศักดิ์อ่ะให้ถามคุณสุริยะ
อืม
ให้ไปถามคุณสุริยะผมว่าให้คุณสุริยะตัดสินใจแทน คือเป็นเรื่องตัวเองชัดๆนะคะถามว่าเรายังคงเข้มแข็งจะเป็นแกนนำเหมือนเดิมไหมพลเอกประวิตรบอกว่าเดี๋ยววันนี้15
ครับ
มีนาคมจะมีเข้ามาที่พรรคอีก2คนแต่ไม่ขอบอกนะว่าเป็นใคร ที่ลาประชุมครม.เพราะท้องเสียใครคะคุณโก้
ใครอ่ะ
ค่ะคุณอย่ามาคุณโก้คุณอย่ามา วันนี้มีรายงานข่าวนะคะช่วงเวลา 15 นาฬิกาค่ะคนที่จะเดินทางไปสมัครเป็นสมาชิกพรรคก็ตรงกันกับที่เจ้าตัวประกาศเอาไว้ในโซเชียลนะคะก็คือคุณธีรชัยภูวนาถนรานุบาลค่ะอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสมัยคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือหม่อมหลวงกรกสิวัฒน์เกษมศรีค่ะว่ากันว่าทั้งสองท่านเนี่ยจะเดินทางไปสมัครเป็นสมาชิกพรรค เพื่อ พรรคพลังประชารัฐค่ะส่วนอีกหนึ่งมิตรก็ไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับ
สรวุฒิเนื่องจำนงค่ะคุณสรวุฒิเนื่องจำนงเนี่ยเป็นหนึ่งในทีมสามมิตรนะ
อืม
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวตัดสินใจแล้วนะคะยื่นใบลาออกจากการเป็นสมาชิกคือสสด้วยล่ะของทางพรรคพลังประชารัฐแล้วก็เดี๋ยวจะไปสมัครเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยพร้อมคุณสมศักดิ์พร้อมคุณสุริยะแล้วเดี๋ยวจะไปปราศัยด้วยคุณก็เดี๋ยวเขาจะมีเพื่อไทยเขาจะมีปราศัยใหญ่ที่ชลบุรีที่ระยองฉะเชิงเทราแนวๆเนี้ยจะไปขึ้นเวทีหมดเลยจ้ะ
จ้ะ ครับ
ก็ bye bye ไปอีกหนึ่ง
เต็มที่นะครับ
กลับบ้านเก่าเขากวักมือเรียกแล้วมาเลยคุณอิงกลับมือเรียกมาบอกกลับมาซบครอบครัวเรา
อ่า ไปเลี้ยงโคนะ
ฮะ
ไปเลี้ยงโคอะ
แล้วเป็นคุณคุณไม่อยากสานฝันเหรอ ถ้ามีคนบอกว่าคุณโก้คุณมารวมพรรคผมนะเดี๋ยวผมจะมีเครื่องเสียงให้คุณแล้วคุณจะแบบนึกออกปะ
ไม่แต่ถ้ามันเป็นอะไรที่ภรรยาทักท้วงผมก็อาจจะหยุดนะเหมือนเช่นกันนะโคล้านตัวเนี่ย
เอาเป็นว่าอย่างนี้ก็แล้วกัน
จะเอาให้ได้อะ
คุณจำได้ป่ะที่ฉันเคยพูดถึงสื่อท่านหนึ่งอะที่บอกว่าจะไปหรือไม่ไปอะ
เออ
เมียสั่ง เมียสั่งภรรยาชนะทุกอย่างค่ะคุณผู้ชม
ครับ อ่ะไปดูเรื่องคุณนิพิฏฐ์ ธีรสมบัติกันบ้างนะครับเมื่อก่อนหน้านี้มีการไปพบปะหารือกับบิ๊กป้อมแล้วก็เขียนข้อความผ่านทาง Facebook นะครับเล่าให้ฟังบอกว่าช่วงเช้า 14 มีนาคมเนี่ยพลเอกประวิตรขอให้เดินทางไปพบเพื่อพูดคุยในเรื่องด่วนคุณนิพิฏฐ์บอกว่าบิ๊กป้อมนั้นอยากให้บ้านเมืองยุติความขัดแย้ง
ค่ะ
อยากให้เด็กๆและเยาวชนเดินไปได้ปราศจากความขัดแย้งความขัดแย้งอยู่ตรงไหนจะเข้าไปแก้ให้เพราะโลกต่อไปนี้เป็นโลกของคนรุ่นใหม่เราเพียงประคับประคองให้เขาเดินไปได้อย่างมั่นคงนะครับบอกได้ว่าได้บอกกับพลเอกประวิตรว่าส่วนภาคใต้เนี่ยจะให้ทำอะไรบ้างก็พร้อมและจะรับงานหนักนี้กลับมาทำให้ คนภาคใต้พลเอกประวิตรบอกไม่ต้องทำงานทุกเรื่องไม่จำเป็นต้องพบกับทุกคนขอให้นั่งเป็นประธานรับฟังปัญหาแล้วก็มอบให้แต่ละฝ่ายไปแก้ช่วงท้ายการสนทนาเนี่ยคุณนิพิฏฐ์ ธีรสมบัติบอกว่าอย่าว่าอะไรพลเอกประยุทธ์รุนแรงเพราะพลเอกประยุทธ์เป็นน้องทำให้เกิดคิดแอบอิจฉาหรือไม่ขออภัยคุณนิพิฏฐ์ก็เลยบอกว่าทำให้เกิดคิดแอบอิจฉาพลเอกประยุทธ์ที่มีพี่ชายใจดีชื่อพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับโดยสรุปก็คือโพสต์พยายามบอกว่าบิ๊กป้อมเนี่ยเสนอตัวเข้ามายุติความขัดแย้งนั่นแหละ
อือฮึ
แล้วก็บอกทุกคนทุกฝ่ายว่าอย่าไปต่อว่าพลเอกประยุทธ์นะ
ค่ะส่วนเมื่อสักครู่นี้คุณสุริยะเนี่ยแกทิ้งทวนเข้ากระทรวงอุตสาหกรรม
ครับ
17 มีนาคมค่ะก่อนที่จะไปซบเพื่อไทยแล้วก็ให้ทางคุณธนกรวังบุญคงชนะเนี่ยนะคะเมื่อวานนี้ครม.เขาแต่งตั้งให้รักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมแทนคุณสุริยะด้วยส่วนคุณสรวุฒิที่แกหันไปซบพรรคเพื่อไทย ผู้สื่อข่าวเล่าให้ฟังว่าจริงๆมีการทาบทามมานานแล้วจากบ้านใหญ่คือคุณสนธยาคุณปลื้มไงแล้วก็หัวคะแนนคนสำคัญไม่ว่าจะเป็นคุณสุรสิทธิ์นิธิวุฒิวรรักษ์อันนี้สสบัญชีรายชื่อพลังประชารัฐคุณพฤทธิพงศ์สิงโตทองแล้วก็คุณลลิตาสิงโตทองน้องเนยซินยอริต้า
ครับ
อ๋อน้องไปเล่นการเมืองโอ้ดาราหน้าใหม่ๆนักร้องเนี่ยไปเล่นการเมืองกันเยอะนะคะทุกคนก็คือเป็นหัวหน้ากลุ่มเรารักชลบุรีอ่ะเขาไปอยู่บ้านใหญ่กันหมดแล้วเขาก็ไปเพื่อไทยกันหมดไงคุณโก้
ครับ ครับ ส่วนคนนี้นะคุณบุญยอดสุขถิ่นไทยถ้าพูดชื่อนี้หลายคนบอกรู้เลยว่าประชาธิปัตย์
ค่ะ โลโก้ประชาธิปัตย์เนาะ
แต่ไม่ใช่แล้วนะล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวออกจากกลุ่มไลน์ประชาธิปัตย์แล้วนะครับคาดว่าจะไปอยู่กับรวมไทยสร้างชาตินะครับ
ค่ะ
เมื่อวานนี้คุณบุญยอดสุขถิ่นไทยโพสต์ข้อความในกลุ่มไลน์มีใจความว่ากราบขอบพระคุณบนถนนการเมืองกับพรรคประชาธิปัตย์ตลอด 15 ปีที่ผ่านมากราบขอบพระคุณดร.คุณหญิงกัลยาโสภณพนิชที่เป็นผู้เปิดทางเข้าพรรคกราบขอบพระคุณหัวหน้าอภิสิทธิ์เวชชาชีวะสรุปให้ฟังนะ
อือฮึ
เปิดห้องรับแขกคุย 10 นาทีก็รับเป็นสมาชิกผมได้มีโอกาสลงสมัครสส3ครั้งได้เป็นสส2สมัยเป็นคณะทำงานของคุณจุติไกรฤกษ์รัฐมนตรีกระทรวงพัฒนาสังคมความมั่นคงของมนุษย์เกือบ4 ปีนะครับขอบคุณคุณชวนคุณบัญญัติคุณเทิดพงษ์ชยนันท์คุณสุเทพทางหัวหน้าจุลินทร์คุณองค์อาจคุณสิริวัลปราศจากศัตรูนะครับคุณพนิษฐ์วิกิตเศรษฐ์แล้วก็พี่ๆน้องๆชาวประชาธิปัตย์ทั้งในสภาและนอกสภาย้ำว่าไม่เคยลืมการหาเสียงตั้งแต่วันแรกที่ร่วมกันบุญยอดอรรถวิชช์สกลทีทีมพญาไทจตุจักรหลักสี่บางซื่อที่พี่น้องส่งนักการเมืองรุ่นใหม่ทั้ง3เข้าสภาไม่ลืมบุญคุณทุกท่านนะครับ เรายังมีภารกิจร่วมกันต่อไประบอบการเมืองเลวร้ายยังไม่จบจะอยู่เฉยได้อย่างไรผลประโยชน์พรรคส่วนตนประโยชน์ประเทศชาติประชาชนอยู่เหนือประโยชน์พรรคบุญยอดสุขถิ่นไทยแล้วก็ลงชื่ออดีตสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ 14 มีนาคมขอออกจากกลุ่มไลน์นะครับ
ค่ะ
ก็ยื่นใบลาออกต่อกรรมการก่อนเลือกตั้งตั้งแต่ 7 มีนาคม
อือหือ
แล้วก็ยื่นสมัครสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติตั้งแต่ 8 มีนาแล้ว แล้วจะไปสมัครรับเลือกตั้งสสแบบบัญชีรายชื่อรวมไทยสร้างชาติด้วยนะ
ค่ะ
แล้วก็มีกระแสข่าวว่าทางคุณจุติไกรฤกษ์รัฐมนตรีกระทรวงพมเนี่ยอดีตเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ก็ลาออกจากประชาธิปัตย์แล้วเช่นกันก็น่าจะไปพรรคเดียวกันนั่นแหละรวมไทยสร้างชาติครับ
ตั้งแต่ 7 มีนาคมเช่นเดียวกันมีคนเล่าให้ฟังว่าจริงๆ MV เช้าวันใหม่อ่ะ เขาเชิญคุณจุติแต่ว่าตอนนั้นคุณจุติก็ตัดสินใจว่าจะไม่ร่วมงานกับประชาธิปัตย์
ครับ
ก็แม่เลี้ยงติ๊กเนี่ยสิริวัลปราศจากศัตรูที่คุณบุญยอดขอบคุณเนี่ยแกก็ไม่อยู่รวมไทยสร้างชาติ
เนาะ
แต่อีกคนนึงค่ะแหวกแนวไปเลยคุณพิเชษฐ์สถิรชวาลค่ะ แกอยู่พรรคเล็กมาก่อนแล้วก็แกก็มาอยู่สสพรรคพลังประชารัฐแต่ก็แกก็ไปเป็นหัวหน้ากลุ่ม16คือชีวิตแกจะซับซ้อนนะคะตัดสินใจค่ะโบกมือบ๊ายบายพรรคพลังประชารัฐค่ะแล้วจะไปร่วมงานกับพรรคเปลี่ยน พรรคเปลี่ยนของน็อตกองสลากพลัสหรือพันธวัฒน์นาควิสุทธ์นะคะเพราะว่าคุณพิเชษฐ์บอกว่าจดทะเบียนจัดตั้งพรรคเรียบร้อยแล้วกกต.อนุมัติแล้วด้วยจุดยืนคือเปลี่ยนมันทุกอย่างเลยทำให้คุณภาพชีวิตของคนดีขึ้นนะคะ แต่ที่น่าสนใจก็คือว่าที่มีความกังวลเรื่องคดีความของพันธวัฒน์ไหมคุณพิเชษฐ์บอกว่าคดีความของน็อตตอนนี้จบสิ้นแล้วชำระเงินค่าปรับขายสลากเกินราคาแล้วตั้งพรรคได้แล้วไม่มีปัญหาอะไรแล้วคุณพิเชษฐ์คะเรื่องขายสลากเกินราคาเนี่ยจบจริงค่ะแต่เรื่องกรณีเส้นทางทางการเงินอีก30กว่าเส้นที่พันเข้าบัญชีของน็อตที่อาจจะเป็นเงินที่ถูกฟอกมาจากเงินผิดกฎหมายจำนวนเงินกว่าพันล้านบาทไอ้ตรงนี้ยังไม่เคลียร์
พูดถึงคุณน็อตเดี๋ยววันนี้ผมคุยกับคุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมจะถามหมอวรงค์ด้วยว่าที่ให้คุณปราบประดลเนี่ยไปเป็นว่าที่ผู้สมัครของทางรวมไทยสร้างชาติขออภัยของทางไทยภักดีเนี่ย
ว่า ไทยภักดีคิดอะไรอยู่
กลัวจะกระทบอะไรอย่างไรหรือไม่
อุ้ย คิดอะไรอยู่ดีกว่าเพราะว่าพรรคคุณหมอวรงค์นี่คือคอนเซ็ปต์คือปราบโกง
ไม่โกงไม่โง่ เนี่ย motto ที่เขาใช้หาเสียง
ไม่โง่ด้วยนะอ๋อใช่นี่ไงป้ายอยู่ติดกับ
ป้ายมาแล้ว
ป้ายอยู่ติดกับอุ้งอิงเลยจ้ะป้ายอุ้งอิงตั้งนี่ปึ้งป้ายหมอวรงค์ตั้งนี่ปึ้ง
ครับ
ถามให้หน่อยว่าคิดอะไรอยู่
เนาะได้
ฝากถาม
แล้วก็เรื่องของสารวัตรการที่สายไหมนะครับยังไม่มอบตัวนะเจ้าหน้าที่ยังคงเจรจาล่าสุดมีการเปิดเพลงจดหมายจากแนวหน้าของยอดรักสลักใจ
อ่าฮะ ค่ะ
ให้สารวัตรนั้นคลายเครียดด้วยตามกันต่อวันนี้ครับ
ใช่ค่ะทั้งหมดทั้งมวลนี้คือยามเช้าริมเจ้าพระยาหมดเวลาแล้วเราสองคนและทีมงานลาไปก่อนพรุ่งนี้พบกันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ